ห้อง
กำลังสิว่าอยู่
เอาอีนี่มันบ่ให้ห้องก็ห้องตัวเราคนจะได้ขึ้นไปซอยทางว่า
บ่แล้วเดี๋ยวมันสิบ่มาหากูอีกมันว่า
โอ้ย โอ้ย แม่
แม่นหยัง
ร้านนี้คือเป็นตาแสบใช่ป่ะแม่ นี่แม่
โอ๊ย
ขายยางมันคือคอยกินได้แม่ขอเงินไปกินแน่
คือ โอ๊ยจะขายย่างอยู่ใสผลกระตกบ่ได้ขายจักเทื่อ
ก็อยากแบบนี้เว้ยแม่
โอ้ยจะไปกูเบื่อลูกนี่ฮะแต่แนวกินในโทรศัพท์มันสิหูอึดหูอยาก
โอ้ยก็ค่อยอยากนี่แม่เจ้าก็จื้อข่อยกินเนี่ยเป็นหยังอยู่นี่
โทรศัพท์กูบ่เห็นมีอันจังสัน
เอาก็จะเอามาสรรหาเนาะ
เฮ้ยมันเป็นน้ำเครื่องมาฝาดดิมกระปะ
ว้าสร้างมาแต่ไม่ใช่นี่ว่าลอยคอยฟาดทิม วะ
เขากูเบิ่งอยู่เบิดปีสี่จานบ่เห็นมีหยังมาขายกูกิน
มันมีหยังสัตว์เอาของเจ้ามันมีหยังสัตว์
เหมยมันก็มีแต่เลขเด้ของกู
โอ้ยอยู่กันพอดีเลย
อีหยังละเอียดนี่
กูว่าสิให้พาไปเฮือนผู้ใหญ่บ้าน
ไปยังละเครื่องพยาบาล
อุ้ยมื้อคืนมีคนขึ้นหากู
เฮ้ยมาสร้างว่าแท้คือเป็นตาญาติแท้
เอาอีหลีตัวล่ะ
หืม
แล้วไม่เฮ็ดหยังมึงอยู่บ่
เฮ็ดแล้วเนาะสิจองไว้ติ
นี่มึงเป็นจังไหนเนี่ย
เอากูก็
มึงบวบสลายอยู่หม่องใดอยู่บ่
มันบ่บุบดอก
มันเป็นจังไหนมันเฮ็ดจังไหนมึงเลี้ยงไหวกูฟังมึงมึง
มันก็เฮ็ดคือมันเฮ็ดนั่นล่ะ มึงใส่มันเฮ็ดจังได
มึงคือบ่ห้อง
อืม
มันบ่ให้กูห้อง
กำลังสิว่าอยู่
เอาอีนี่มันบ่ให้ห้องก็ห้องตัวเราคนจะได้ขึ้นไปซอยทางว่า
บ่แล้วเดี๋ยวมันสิบ่มาหากูอีกมันว่า
โอ้ยอีผากหยำมึง
อืม
ว่าแล้วว่าบ่ห้องมันสิบ่ขึ้นมาหา
เอาก็แม่นตัวล่ะมึงสิให้กูว่าจังไดมันเดี๋ยวมันก็บ่มาหากูอีก
เอา ก็ได้อีอันนี้ ว่าแล้วว่าบ่ห้องย่านเขาบ่ขึ้นหา
เออ
เอา แสดงว่ามันสมยอมได้แบบนี้
โอ้ยก็มีแน่ละเว้ยโดนโดนมาเถื่อมึงก็ได้
โอ้สิ่งหิ่งสังห้องนะมึงเนาะ
เอากูสิเฮ็ดจังใดซั่นน่ะเขาบ่ให้ห้องกูก็บ่ห้องแล้ว
อืม อ้าว
แล้วมันบอกมึงว่าจังไหนบัดนี้
มันก็บ่ได้บอกจังใดมันว่าก็อย่าห้องเดี๋ยวข้อยสิมาหาเจ้าอีกมันว่า
โอ้มึงอย่ามันมาหามึงเลยบ่ห้อง
เออ
โอ้ยสัมปตายเนาะมึงบอกกูฟังกับอีเมียให้หยังเดี๋ยวนี้
เออก็นั่นทีล่ะ
โอ้กูสิพามึงไปแจ้งความไปแจ้งเฮือนพยาบาล
แต่มึงสิไปแจ้งหาที่แต่อีหยังมึงสมยอมมึงมักแนวนะมึงสิไปแจ้งหาอีหยัง
มันไปแล้วมันเอาเกิบกูไปนำ
โอ้ยหายำใส่มึง
โอ้ ยไก่อีผากล่ะใส่ละทุ่งมึงเอ้ยกูก็ว่าจะสิภาพกูไปแจงอีหยังไปจับมันภาษาเกิบเสือไม่บ่ได้บ่
โอ้เกิบข่อยซื้อมาใหม่มันลักเอาของข่อยเนาะข่อยก็เสียดาย
โอ้ยจะได้จะไปจะได้เกิบบานนี่โอ้
เอาเสียดายตัวเนาะ
ยกูเหงือดลูกกู
อุ้ยกูเงิดมึงมึงอย่าไปบ่อยไผฟังมึงเป็นเอื่อยกูนะกูอยากอายคนเฮ้ย
โอ้ ย โอ้ย แมนยังจะไปขาเว้าให้ไผฟังเป็นเด็ดขาดเลยไปแจ้งความเกิบหายนี่แหม่
โอ้ยอีหยังวะ